ฮะ เปียงคือสองจูแบ่งกันคนละเครื่องติ บ้าคือดีแท้ เขาโครงการคนละเครื่องตัวนี้ <laughs> ไปข้ามปลูกหยัง โอ้ คือคักคือแน่แต่ว่า เขาโครงการคนละเครื่องตัวนี้
บ่มาสักที
ฮะ
บ่มาสักที
เอาจกหยังคือน้อยดีแท้
จกไม่ไหม
ฮะ
จกไม่ไหม
โอ้ย จกคือยังน้อยคักน้อยแน่แท้
ดีเสื้อเสียหยัง
เตี้ย พวกน่ะแผนกกันยอด งับแขวเนี่ยเด้อ งับแขวเนี่ย <laughs> บ่งับแขวบ่ได้ดิ มันสิแขวห่าง
บ่ห่าง บ่ห่าง
เตี้ย เอาเนี่ยมันเป็นฝักมันสิแขวห่าง
เออ บ่ห่างดอก
อย่าไปใส่หลายในเด้อ
ใส่สามแล้ว
สองก็พอแล้ว
บ่ เพียมันบ่เกิด
เอา มันเกิดดีกระดอแหม
โอ้ย แต่ปานนั้นยังบ่เกิดอยู่
เตี้ย
มันหลุมฮอดบ่มี
เอา เจ้าปลูกทางฝั่งนั้น ทางเจ้าปลูกมาละตินั่น
เออ
เบิดจักถุงแล้วนั่น
โอ้ย เบิดข้าวโพดสามถุงนี่ล่ะ
โอ้ย ใส่หลายโพด
สามในแล้วเนาะ
สองในก็พอแล้ว
บ่ มันบ่เกิด เพียมันตายแล้ว
เปิดโถ
เพียมันตาย เหยียบตาย หัวเวียน ดังเสือ ดังเสือ เมีย
เปิดโถ พากันใส่หลายโพด สองในก็พอแล้ว
เสียหญ้าเนาะ
เสียหญ้าเลย
แล้วจึงค่อยมาเฮ็ดดิน
เสียหญ้าอยู่หม่องใด เสียหญ้าหม่องนี้
คู่มันน่ะ เออ
โอ้ เสียหญ้าคู่แล้วเขามาปลูก
เออ เบิ่งมันทึบในหยังสิ
โอ้ย มันหลายอยู่นี่แหละ เกิดหลายคักอยู่นี่ล่ะ
เออ
โอ้
เฮ็ดจังซี่ล่ะ จังค่อยอัน
แต่ว่าก็ดีอยู่ แปลนดีอยู่
เออ มันจังค่อย
แต่ว่าบักจกน้อยๆ จังซี่แล้วเขาบ่มี
เออ บ่งำง่ายแหม
อืม
จังว่าจก
ตั้งออกมาเรียน
น้อยด้ามยาว
แม่น
เอวด้ามสั้นก็ปวดเอวอยู่นี่
เด้ ฮะ เอาข้อยออกไปสวนข่อยแม่ แล้วเห็นหลายๆ คนก็แวะมาตัว เห็นสีหลายๆ คนก็แวะมาตัว โอ้ บักจกน้อยเป็นแต่คนบ่เมียเนาะ
คือเก่าเนี่ย
เอาบ่เหยียบถมติ เฮ้ย จังใดนั่น โอ้ ฮะ เด้
โอ้ย
เด้
เบิ่งอยู่บ่เซาดอก
เบิ่งหยังอยู่บ่เซา
เบิ่งมึงถ่ายล่ะ อยู่ในเฟซบุ๊ก
เห็นอยู่ติ
บ่เห็นจังได๋
<laughs> บัดนี้เจ้าก็สิได้เห็นเจ้าตัวบัดนี้ เด้อ เห็นเบิดนั่นแล้ว ปลูกข้าวโพดพะนะ ผู้เฒ่าดู ดูคักดูแล้วมาปลูกข้าวโพด
บ่ดูร่องมันเลยเดียว
เออ ปลูกข้าวโพดตั้งสามถุงแล้ว ดูคัก